AunPun Vlog
สวัสดีค่ะน้องอันปัน
สวัสดีค่ะแม่
วันนี้เรามาถ่ายคลิปกันดีไหมคะ
เข้าที่แต่ว่าหนูหิว
หนูหิวเหรอคะ เอ๊ะ เมื่อเช้าเราก็กินข้าวไปแล้วนี่นา อ๋อ แต่ว่านี่ก็ใกล้เวลาจะได้กินข้าวเที่ยงกันแล้ว แต่ว่าแม่ไม่ได้ทำกับข้าวเลยอะค่ะ ไม่ค่อยอยากทำเลย
สั่งเซเว่นกันไหมคะ
ก็ได้ สั่งเซเว่นก็ได้ค่ะ เพราะว่าวันเนี้ยพ่อไม่อยู่ เราอยู่กันสองคนไม่มีรถออกไป โอเค งั้นเรามาสั่งเซเว่น อยากกินอะไรที่เซเว่นคะ อะไรนะ อยากกินพิซซ่าที่เซเว่นเหรอคะ
พิซซ่ากำลังทำอยู่ค่ะ
อยากกินพิซซ่าที่เซเว่น โอเค งั้นเดี๋ยวแม่กดสั่งเซเว่นให้นะคะ โอเคไหม หนูอยากกินหน้าอะไรคะ
หน้าเฉยๆ
ชีสไหม หน้าเฉยๆ อันมีหน้าชีส หน้าฮาวายเอียน
หน้าฮาวายเอีย
อะไรดีคะ เพื่อนๆก็คงยังไม่รู้ใช่ไหมว่าตอนเนี้ยพิซซ่าเขามีขายที่เซเว่นด้วยนะ
Okay.
รู้แล้วรู้หรือเปล่าว่าทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์พิซซ่าจะราคา สองถาดเก้าสิบเก้าบาท โอ้ถูกมากเลยค่ะเพื่อนๆ
กินด้วยไหมคะแม่
ได้สิ โอเค งั้นเดี๋ยวแม่สั่งเซเว่นให้นะคะ น้องอันปันรอนะคะ
Five minutes later.
เย้พี่เซเว่นมาแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ไปเลย ไปอันปันไปรับเลยค่ะ ไหวไหมคะ
ใช่ไปเยอะเลยเย้เราได้พิซซ่าแล้วค่ะ
เราได้พิซซ่ามาแล้วค่ะเพื่อนๆ ไหนดูซิเป็นยังไงบ้าง พิซซ่าเซเว่นอย่างนี้นะคะ
ถุงเซเว่น
พิซซ่าคาเฟ่ค่ะ
มีซอสด้วยนะคะ
มีซอสด้วยเหรอ อันนี้นะคะ เขาให้ซอสมาด้วย อ้าว วันนี้ได้แต่ซอสมะเขือ เอ้ย ซอสพริกนี่นะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราเอาซอสมะเขือเทศที่บ้านมากินก็ได้เนาะ อ่า น้องมันแกะเลยค่ะ
แกะไม่ได้ค่ะ
ตรงนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ แกะตรงนี้ออกมาก่อน นี่ อย่างนี้นะ ตอนนี้นะคะ เราสั่งมาทั้งหมดสองหน้าด้วยกัน เพราะว่าทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาจะขายในราคา
แม่ขา
สองถาดเก้าสิบเก้าบาท จากราคาปกติถาดละเจ็ดสิบเก้าบาท
Okay.
โอ้ หน้าตาน่ากินนะเนี่ย อันนี้เป็นหน้าชีส หน้าชีสค่ะ double cheese นะ อันนี้เป็นของน้องอันปัน น้องอันปันชอบกินมาก น้องอันปันชอบกินชีสเนาะ
แฮม
ส่วนหน้าที่สองของเราสั่งมาเป็น Hawaiian ค่ะ อันนี้เป็น Hawaiian นะ มีแฮม มีสับปะรดนะคะ อ่ะน้องอันปัน
หนูชอบกินแฮม
ชิมค่ะ หนูชอบกินแบบไหน อ้าว ไหนบอกว่าหนู เมื่อกี้หนูสั่งชีส <laughs> น้องอันปันตลกตลอดเลย
หนูเอาอันนี้หนูเอาแฮม
อ๋อ จะกินแฮมใช่ไหมคะ อ่ะวางไว้แบบนี้ค่ะ วางไว้แบบนี้ อ่ะไหนยื่นหน้ามาใกล้ๆพิซซ่าหน่อยสิ หันหน้ามามองกล้องหน่อย <laughs> โอเค อ่ะซอสไปจิ้มก็ได้ค่ะ ไหนน้องอันปันลองหยิบตัวพิซซ่าออกมาให้เพื่อนๆดูซิ ลองหยิบขึ้นมา
หยิบไม่ได้
ทำไมอะคะ นี่ โอ้โห ได้อยู่นะ อ้าม อร่อยไหมคะ
โอ้ย
อร่อย โอ้โห อร่อยเลยเหรอคะ อืม แต่ลักษณะเหมือนจะควักแฮมกินมากกว่าใช่ไหมคะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราลองหยิบหน้านี้ขึ้นมาบ้างเนาะ อึ๊บ อุ๊ย หน้านี้ยืดยืดค่ะ ได้อยู่นะเนี่ย อ้ำ มีไพน์แอปเปิลด้วย น้องบันคะ น้องบันว่าพิซซ่าเซเว่นอร่อยไหมคะ อร่อยเนาะ ชอบกินไหม ชอบกิน อ่ะกินไปเรื่อยๆลูก <laughs>
หนูไม่กินสนใจเพื่อนเลย
อืม <laughs>
อืมอร่อย อร่อยนะ
อร่อยไหมล่ะ
อืมอร่อย
อร่อย
อืม ขอบคุณช้อนอ่ะ
อันนี้ค่ะ อ่ะเอาซอสไป กินน้ำไหมคะ
เพื่อนๆคะ อยากกินก็สั่งเซเว่นมากินได้นะคะ
Okay.
ราคาเท่าไหร่คะ สองถาดราคา
สองสองบาทค่ะ
<laughs> โอ้ยสอง <laughs> แม่แม่พูดไม่ถูกเลยค่ะ เพื่อนๆคะ ฟังใหม่นะคะ สองถาดราคา เก้าสิบเก้า บาททุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ แต่ถ้ากินสองถาดไม่ไหว หนึ่งถาดราคา เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ คุ้มมากเลยนะคะ ถาดไม่ใหญ่กำลังดี อิ่มกำลังดีได้ค่ะ
กินสิ
เดี๋ยวแม่กินบ้างก็ได้ โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอตัวเพื่อนๆไปกินพิซซ่ากันก่อนดีไหมคะ
แม่กินของตัว
ขอตัวเพื่อนๆกินพิซซ่ากันก่อนเนาะ
กินน้ำก่อน
ได้ค่ะ
สำหรับนี้ นี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องอันปันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย